ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ มาชมองค์ในตำนานนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาครอบครอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่กับผมนะครับผม สวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาชมคลิป เบื้องลึกเบื้องหลังในการไป รับเอางั่งตัวนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผม
ว่าเราว่านี่เฮานี่เรามื้อนี้
อยากได้น้ำพอว่าซั่น
20,000 นี่เด็กได้เราไปใส่ไว้ เราว่าคันโตโอเคนี่เฮาสิเอาเงินให้เพิ่นเลยมื้อนี้
อืม กี่บาท
20,000
เออ
เออ
ไม่สอง
ได้มื้อนี้ละ เซาเล่นนครไทยนะมันได้200เอง
เออ
นี่เอาเงิน20,000กับ200เองนี่เนาะ
เฮาว่า
จ้าให้เราตัดสินใจโลด
นั่น
เราว่าให้โตตัดสินใจเราบอกกับเฮานี่
เฮา เฮาว่าผู้สุดท้ายมาให้
คัน เออ
50,000นี่เฮาบ่เว้า
คันโตโอเคนี่
ตัวเว้าเอา
เราสิให้เฮาเลยมื้อนี้
ตัวเว้าเอา
คือว่าให้ไปมันแน่พอได้ซื้อเนี่ยย่างเลยเนี่ย
โอ้นี่ไปนี่เบิดค่าเบียร์เป็นพันโลนี่มื้อนี้
เนี่ย เอาจังได๋ว่านั่น เฮาเว้ากันว่าซั่น
แม่นแล้วว่ากันกินเบียร์เนาะนี่บ่ได้กินหยังเนาะ
บ่ บ่ เอา20,500ไหม เนื้อย่างสุดหนึ่ง
จ้าจ้าเอา
โอเคป่ะนี่
จ้า
เอ้ยได้อีเหี้ย
เอาอีหยัง
โอเคได้โอนของบัญชีไปนี่
เอาคือว่าจั่งซั้น
เอ้าคือว่ากันเด้มันโอเคนี่นะ แต่นี่อ่ะเสียหลายว่าขึ้นคำรู้นี่แล้วเซ็ตโน่เนี่ยวันนี้
คือว่าจั่งซั้น
โอเคแล้วดินี่ เนาะ
ให้หนูบอกกับเรากันนะ
เอานี่ เราบอกเขาว่าให้โตตัดสินใจเด้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮาบอกตัวว่าให้ตัวตัดสินใจเอาเอง ตัว
เออแต่ เดี๋ยวแต่เลยให้เพิ่นก็ให้โลดเพราะว่าคันเพิ่นอยากได้นั่นน่ะ
เออเขาไม่ได้เอาไปขายดิเขาเอาไปไว้ใส่
เอาเฮารู้อยู่ ความหมายนั่นน่ะ
มันอยู่ในอันป่า ดีแล้ว
ตัวคือตัว
ได้ยินบ่นี่
ได้ยินตัวคือว่าส่ำนั้นว่าส่ำนั้นนึงบ่
ทำนี่ล่ะ เดี๋ยวเขาจะ
เอาเพิ่นขอไหม
เออเป็นขอ
เฮาฮู้อยู่ตัวท่านเว้าเนาะ
ใส่กางเกงไว้ในห้องนี่20,000เตรียมโอนเงินเลยวันนี้แหละ
คือว่าจั่งซั้น
เออก็แต่ก็เว้ากันเอาอย่าโทรมาหาข่อย
บ่ก็ถามตัวน่ะมันสิว่านั่นนี่
แต่มาถามข่อยมาถามข่อยซ้ำนี่ล่ะ
นั่นมันโอเคเลยดินี่เจ้าไม่ได้20,000เนี่ยมันมื้อนี้มันสิเครียดมื้อนี้ล่ะบ่พอ เออโอเคเด้อ
คำหน้าคูณหลังเด้ คำหน้าคูณหลังเด้อ ไปปกป้องรักษาเพิ่นเด้อ ปู่เอ้ย ว่า ผู้ข้าคุ้มครองมาเจ้าปานนี้ล่ะ บาดนี้ไปคุ้มครองเพิ่นต่อเด้อ สาธุ
ค่อยลูกด้วยนี่
อันนี้ก็ถือว่าปล่อยลูกเด้อ ไปคุ้มครองเด้อ ปู่เอ้ย คุ้มครองหน้าเด้อ คุ้มหลัง คุ้มครองหน้าเด้อ